วัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ในรอบ2 ปีนะคะ ที่ขับรถหกล้อโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จีเอา ข้าวโพดบดไปลงให้เด็กๆนะคะ เพราะว่านางจีเขาไปสารคามสัก2 วันนะคะ แต่ที่นี่ก็คือ พอเอารถกระบะไปเนอกก็เลยไม่มีรถ ใส่ข้าวโพดบดไปนะคะ ก็เลยต้องเอาหกล้อไปนะคะ ทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวตามไป มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ เขาเรียกอะไรนะไปนากัน เราต้องขับช้าๆไปแหละเพราะว่า ไม่ได้ขับนานแล้วเนาะ ว้าว ก็ซิ่งแหละเนาะ ว่า ลงมอไม่รู้ว่าเกียร์ไหนด้วยต่างหากนะ โอ้โห <laughs> มีความหลงๆจักนิดหนึ่งนะคะทุกคนก็อย่าว่าเด้อ2 ปีเพิ่งได้ครับ โอ้ไม่ใช่2 ปีประมาณปีหนึ่งอะ ที่เพิ่งมาจับรถหกล้อนะคะทุกคนมันนานแล้วเนาะก็มันเป็นรถใหญ่ได้ก็ แล้วก็ อย่างนี้แหละอย่างที่เห็นนะคะส่วนมากจับแต่รถเจ้าของนะคะกระบะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วเพิ่งมาจับรถเกียร์ เนาะก็จะติดติดขัดขัดนิดหนึ่ง ทำไงได้นะคะ นี่เราถึงนาเราแล้วนะคะทุกคนไม่ไกลนะคะ ประมาณ กี่เมตร ประมาณ900 เมตรได้นะคะ จากนาไปบ้าน อย่าดับนะ เย็ดเค
โคตรเท่เลย
<laughs> โคตรเท่ โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลย นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน ตอนจอดนี่สิ รถพ่อจอดไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กุญแจมันดับไม่ได้ จะลองดับดู กุญแจดับไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เลยต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ รถพ่อนะกุญแจดับไม่ได้นั่งปิดดับแล้วมันดับไม่ได้นะคะ ก็เลยนี่นะคะ ไปค่ะทุกคนคราวนี้ก็เอาข้าวโพดบดลงกัน นี่ไฮเทคที่สุดคือ แทนแทนแทนเปิดไม่ได้อีกตรงนี้ โอ้ โหเอาไหมเอาไหมดึง ฮึบ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ฮ่าเฮ้ยพ่อมาพอดีเลยอ่ะ ลงมาลงมาลงมา พ่อมาพอดี พ่อไม่ดำลงเลยเนี่ย ฮะ ไม่ดำลงเลยเนี่ย คือพ่อ ไม่ดำลงเหรอ ดำไหมหรือยกเอานี่ ดำลงว่ะแล้วก็ให้เฟิร์สมันแบกเนาะเฟิร์สเฟิร์สจะแบกใช่ไหม
ไม่รู้
โอเค คุณหลานสุดหล่อเราจีแบก ให้พ่อดำลงเลยจะได้ยกง่ายๆ ดำเลยครับ2 4 6 8 10 10ถุง โอ้ดำคือสายแรงแต่วะ เมื่อกี้นี่ เต็มคาราเบลเลย ป๊าดแม่กระเทกากข้าวโพดอ่อนออกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันเปียกฝนดากระเทออก แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ปืด หมดแล้วหมดแล้วเอาลงคืนหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว ลงคืน ข้าวนี่สุกป๊าด <laughs> หิวเหรอถามจริง
แม่ว่าจะไปทำบุญอยู่
หิวเหรอถามจริง
หิวสิแม่มัวแต่ไปทำบุญอยู่เอามาความกินลูก แม่มัวแต่ไปทำบุญ
เฮ้ย น้องเพิร์ดยกเข้าร่มส่วนพี่นุ่นเดี๋ยวจะยกไปไกลๆเอง
ใครจะหนีแม่ไปเที่ยวต้องยกช่วยแม่เลย
ใช่ โอ้โห มาเป็นขบวนเลยครับ อะไร
แม่มัวแต่ไปเที่ยวลูกหิว
วันนี้สะอาด ทำไมมันไปยังเร็วเลยว่ะ
หิวแรง จะไปทำบุญมาแหม
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย